นี่เขาทำอะไรล้างจานให้พ่อนี่ ทำอะไรลูก
ล้างจาน
โอ้โหน้ำหมดโอ่งแล้วมั้งเนี่ย ล้างเสร็จยัง ฮะ
จานข้อสุดท้าย
เอา แอบถ่ายสักหน่อย พอแล้วลูก
แต่ว่าเหลืออันสุดท้ายแต่ว่าช้อน
พอแล้วสะอาดแล้ว ล้างล้างข้างหลังแล้วก็เปิดน้ำเลย
ไม่
อืม โอ้โหสะอาดตัว อืม น้ำเออ ฝั่งนู้นด้วย ครับ ช่องเสิร์ชมาไทย วันนี้มาดูเด็กช่วยพ่อล้างจาน
แม่
เป็นไงโอ้ล้างงี้น้ำก็อันเนี้ย เอา ทำดีๆคิดยังไงวันนี้ไม่รู้ว่ามาล้างจาน อืมเอาล้างก็เธอล้างช้อนด้วยเอาเธอล้าง
ไม่ ให้น้ำบิวล้างช้อน
เอาเหลืออะไรเดียวเอง อืม เป็นไงล่ะ หรือยังไงมาล้างจานเนี่ย ฮะ หรือยังไง
ให้มาล้างจาน
อยากจะอยากล้างเหรอ
กับฝึกล้าง
ฝึกล้างฝึกล้างช่วยใคร
ช่วยแม่
อ๋อช่วยแม่ อืมครับ ผมก็อึ้งเลยผมลุกขึ้นมาเมื่อกี้ เอ้า มีคนมาล้างจานโอ้เก่งเก่งเก่ง อืมเอาเก็บไว้ โอ้เก่งเว้ยไป อืมทำเลยเอา
ล้างช้อน
เออเดี๋ยวลองเพลงล้างช้อนเอา ได้เห็นช่องนี้ว่าไง กดเลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะและก็ต้องกดติดตามให้มันเยอะๆนะคะ
อืม อืม อ๋อโอ้ลูกพ่อเก่งมากวันนี้ อืม เออปลื้มจริงๆเลยวันนี้ ลุกขึ้นมาโอ้ตกใจเห็นนึกใครมาก็แกล้งๆอยู่หลังบ้าน มาช่วยพ่อล้างจาน อ่ะ ก็แค่นี้นะครับช่องเสริมมาไทยปลื้มที่สุดเลยลูกสาวหัดล้างจานจ้าสตังค์ล้างจานเป็นแล้วนะจ้า บ๊ายบาย